สบายดี หนาวมาก มื้อนี้อากาศหนาวครับทางบึงกาฬนะครับ ฝนเมื่อวานมื้อนี้หนาว พายุเข้าครับ เป็นพายุโซนร้อน ฝนตกกระจายทั่วพื้นที่ในประเทศไทย สิ่งเสียง
กูก็สิบ่ลงจากภูผา
มันก็บ่เป็นหยังสัน
แสดงว่าเฮาคิดผิดแล้ว
ว้ายแม่นหวะ
เออพี่กูสิลงไปหามึงว่าจะจะลงไปเด้เสียง
อันนี้พ่อใหญ่ฮีโน่กำลังสิลงหา ว่าเจ้าจะลงไปได้เสี่ยง
ว้ายเจ้าจะลงไปได้เสียง
อืม
เบิ่งกับกูจะมีตะกรุดโทนบ่ฮะเสียงบ่มีแล้วฮะเอา
อืม
เจ้ามีตะกรุดโทนบ่ฮะเสียง ฮะเอา บ่มีสิลงไปเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่พ่อขาดเลย
ว้ายขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่คอขาดได้
ว้ายจะลงมานำข่อยเฮ็ดหยังไอ้เทียนว้ายเอาจังได๋ก็เอานำกันตัวข่อยบ่ได้ย้านเด้ล่ะ
ว้ายเอาจังไดก็เอาน้ำกันตัว ข่อยบ่ได้ย่านเด้ล่ะ โอ้คือกาลุยว่ะ
บ่ได้ย้านเด้ล่ะปืนข่อยก็ยัดลูกเงินคือกันแหมมามันอยู่ไสล่ะ
อืม
ลูกเงินข่อยก็ยัดละเด้
ลูกเงินข่อยก็ยัดล่ะเด้มามันอยู่ไสล่ะ โอ้
อยู่ไสล่ะ มันย่างอ้อมอยู่นำบ่นี่ละเจ้าเบิ่งทางหลังเด้อได้ตัว
เอาแท้เลยตัวนี้
ได้ตัว
ได้ตัว ใช่วะ
สองเลยบาทนี่มามึงเข้ามาขาระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อ
เป็นอยู่บ่ มันก็เงียบเหรอย่างออกไปห้วยย่างออกไปห้วยไอ้ทิศออกไปรถไหนล่ะ
มันคือเงียบจังเหรอ
เอามันคือเงียบแท้เหรอ ไปทางไหนล่ะ
มันตัวแม่จะดอกอยู่ในป่ามันกัดง่าไม่หลายโพดเว้ยมันสู้ให้ปืนยากนี่นี่
แม่นอยู่ดอกอยู่ในป่ามันก็งาไม่หลายโพดเว้ย มันสิอวยปืนยากเด้นี่
มึงอยู่รอฟังหวยนี่แม่นบ่เออเสียงไปทางคนแล้ว
เฮ้เสียงไปทางผู้แล้ว
ฮอดฟังหวยแล้วเสียง
หอดฟังหมดแล้วเสี่ยง
หอดฟังหวยแล้วเสียง
เออโล่งๆจังซี่แหมแต่ว่ามื้อนี้เดือนคือมืดแต่ว่า
เออลงไปสิได้ไหม
เออโล่งๆจังสี่แน่แม่ ห่วยแต่ว่ามื้อนี้เดือนคือมืดแท้วะ
ย่างไปย่างไปย่างไป บักคำด้วง มันคือเงียบเหรอเหรอ
มันคือเงียบแล้วเหรอ
มันคือเงียบล่ะเหรอ
ใช่ละมันอยู่ใช่ละ
บ่แม่นมันย่านมันได้ไปเกิดใหม่บ่
บ่แม่นมันย่านมันได้ไปเกิดใหม่บ่ โหดแท้พากันบุกเลยตัวนี้
ปลูกมึงมาเหยียบ เออแม่นเอาไปหาหมาแหนนั่นมึงเคยได้ยินบ่หมาแหนดูกอดกอด
เออแม่นเอาไปให้มาเหียนนะ
เออแม่นเอาไปให้หมาแหนนั่นมึงเคยได้ยินบ่หมาแหนดูกอดกอด โอ้ยคือสิเก่งแท้ ลงไปสู่ก็
ลงไปซื้อก็เป็น
โตโต
พอเลยล่ะ
โหดแล้ว
มาเหียนดูก่อนก่อน ผู้ใดสิเหียน
คู่เขาครับ
มันสิเหียนไปกันแน่
มันสิแหนไผกันแน่ โอ้ย
สองคนเด็กมาจากที่
มันสิแหนสองเท่าเนี่ยเขาบ่จัก โอ้ยตาย
มาเหียนดูก่อนก่อน
โหดแท้ ก็โหดโพด
ว่าเจ้าจะลงไปได้เสียงเจ้าทางคอยอยู่นี่ล่ะไอ้ที่
พูดนะเพิ่น
เจ้ามีตะกรุดโทนบ่ฮะเสียงบ่มีแล้ว
โอ้ย เสียงชีวิตเท่า
โอ้ยขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่โอ้ขาดไหน
เอาน้ำมัน เสียงชีวิตโพด
ไอ้เทียน
ว้ายเอาจังได
เอา
นัดเดียว
บ่ได้ยากล่ะปืนข่อย
นัดเดียวก็จะถือว่า
แล้วว่า
ต้องประชิดตัวให้ยังจะถึงโอ้ได้เด้
ก็เลยไปยืนอยู่กลางน้ำมาดิโล่งๆดิยืนมาแล้วก็มาได้เนาะ
กูขอมึงนัดเดียว
เออ แย่อยู่
มันคือเงียบเหรอไปทางไหนล่ะไปห้วยย่างออกไปห้วย
ป่ามันก็งามไม่
ไปรถเลย
สองคน
หันหลังใส่กันอยู่กลางน้ำ
ป่ามัน
ฮะ
หลายคน
มาทางไหน
แล้ว
โอ้ยสิปวดปวดเด้อ สู้กับเสียวะนี่
เสือเสือจืด
อันนั้นว่ายังฮีโร่ไปดมอีหยังก่อนเหรอที่ว่าดมแล้วก็เป็นลมไปเลยไหม ดมนั่งอยู่กับตู้ป่ะแต่ว่าบ่ได้เผาเลยเนาะ มันตากไว้บ่อยู่เฮือนพันแหล่ไหม
เผาแล้วเขาขี่มานอน
บ่
พอเลยขี่มาหอนอนเอาลงเรื่องเสีย ผมลงหมอสั่นใส่ไหนตัวเลย
ฟังหวยแล้วเสียง
มักแสดงอะไรได้ให้นอน
โหดแท้ สู้ตายตัวนี้ไหม
เออโลกโลกที่สี่ไหมแต่ว่าบ่ได้เรื่องก็เหมือนแต่ว่าย่างไปย่างไป
โอ้ยมันมันยานมัน เก่งแท้
เออแม่นเอาไปให้หมาแหนนั่นมึงเคยได้ยินบ่หมาแหนดูกอดกอด
หมดโทษ สู้ก็ยังบ่สู้ สู้กับเสียวะนี่ไหม
เสีย
แย่อยู่
เสียงดูเด้อ
เปลี่ยน <laughs> เออเปลี่ยนเสียงครับเปลี่ยนเสียง
เป็นเสียงดูเด้อบัดนี้
มายังบักเปามายังเสียงดู
โอ้ยพลาดแล้วพ่อผู้ใหญ่เอ้ย
เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
บักเจือนั่นแล้ว
แม่นหยังมันเป็นหยัง
มันแก้เสือกไปเลยไหม
อะ
โอ้ยผ่านแล้วพ่อผู้ใหญ่เอ้ยสิเด้อ
โอ้ยพลาดแล้วพ่อผู้ใหญ่เอ้ย บักจืดทันแล้ว มันแก้เสือกไปแล้วดิเดี๋ยวนี้
มันแก้เสือกไปเลยไหม
มันแก้เสือกไปแล้วไหม
ไอ้เจ้าของได้
ที่แรกก็พากันนั่งเด็กอยู่เถียงหน้านั่นแล้วกับมันแนมไปเห็นบักหัวแดงได้ไม่สาวได้ฟาดงูสิงอยู่ ที่แรกก็พากันนั่งเด็กอยู่เถียงหน้านั่นแล้วกับมัน
ที่แรกก็พากันนั่งเล่นอยู่เถียงหน้านั่นแล้วกับมัน
แนมไปเห็นบักหัวแดงได้ไม่สาวได้ฟาดงูสิงอยู่
แนมไปละเห็นบักหัวแดงได้ไม่สาวแล่นไฟฟาด
ทุย
โอ้ย แนมเห็นบักหัวแดงได้ไม่สาวแล่นไล่ฟาดงูสิงอยู่ ก็เลยไปไล่ซอยมัน เออ
งูสิงอยู่ก็เลยไปแล่นลัดซอยมันเนี่ย
เออ
ก็เลยไปเล่นละซะมัน
เลยไปลัดซอยมัน
ก็เลยไปลัดซอยมัน หันกลับมาหยัง
ซอยมันเนี่ย
เออ
พอได้งูสิงแล้วหันมาทางเถียงผิดจักมันแปลกแต่ย่ำใดยังแต่ผู้ใหญ่บุญมี
เอา
ว่าจะได้งูสิงแล้ว
พอจะได้งูสิงแล้วหันมาทางเถียงจักมันไปทางใด ยังแต่พ่อใหญ่บุญมี
มาเถียงจักมันไปแต่ย่ำไหนไหม
หันมาทางเถียงจักมันไปแต่ย่ำใดแหม เห็นแต่พ่อใหญ่บุญมีแล้วนอนหมูบอยู่หั่น
เออลักษณะแซ่สละ
ยังแต่ผู้ใหญ่บุญมี
เอาพ่อใหญ่บุญมีแล้วมาแต่ไสเราก็ได้ไปอยู่หัน
โอ้ยแล้วก็มานอนหมกอยู่บักจืดอยู่นั่นล่ะปลุกขึ้นแล้วก็เว้าบ่ฮู้เรื่อง
โอ้ยจักแล้วล่ะ
โอ้ยจักเล่าล่ะ เราก็หมูบอยู่หม่องบักจืดอยู่หั่นเด้ เว้านำก็บ่ฮู้เรื่องว่าซั่น
ปลุกตื่นขึ้นมาแล้ว
โอ้
ยังตาลอยอยู่
ปลุกตื่นขึ้นมายังตาลอยอยู่
เสริมเข้าไปเลย
เรื่อง
หือบ่แม่นซุมพ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่สาวหรอบ่สู
ขออนุญาตเป็นจังซั่นเลยเดี๋ยวนี้หรือบ่กับกำลังบักเด้อ
ย่านไปจังซั่นเลย
ข่อยย้านเป็นจังซั่นล่ะเดี๋ยวนี้ คือบ่ก็กำลังบากเด้อ
ข่อยคิดว่าหมอทำคำดวงสิไปเข้าพ่อใหญ่บุญมีพุ่นเดี๋ยวนี้
ข่อยคิดว่าหมอธรรมคำดวงสิไปเข้าบัก
จะไปเขา พ่อใหญ่
ข่อยว่าหมอธรรมคำดวงสิไปเข้าพ่อใหญ่บุญมีพุ่นเดี๋ยวนี้
ไอ้บักเจือดเดี๋ยวนี้
ถาม
โอ้แล้วก็มาปลดเสื้อเอาความขวาสะพานมากกัน บุญมีพุ่นเดี๋ยวนี้
แล้วเป็นจังไดบัดนี้
ไหวเขาแล้วก็สิย่างมาแต่หน้าพุ่นแล้วความขวาสะพานมากกันย่างเขามาหน้าเจ้าแล้วก็มาปลดเสื้อให้บักเจือดเดี๋ยวนี้
ถาม
ให้เขาแล้วก็สิย่างมาแต่หน้าพุ่นแล้ว
ห่วย
ห่วย เขาแล้วก็สิย่างมาแต่หน้าพู้นแหล้ว ขวมขวามาแล้วก็มาปลดเสือกให้บักจืดบาดนี่
ปลดเสื้อให้บักเจือดเดี๋ยวนี้
ถามเล่าเล่าว่าจังไดล่ะ
แล้วก็ว่าบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าแล้ว
เราก็ว่าบ่รู้เรื่องรู้ราวแล้ว
เราก็ว่าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแล้ว
โอ้เนาะ
สิแม่นนั่นตัว
โอ้ไปเข้าพ่อใหญ่บุญ ของ
สิแม่น
บ่มัดไว้ก็เอามันบ่อยู่ตัวนี้
เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ฮะ
สิแม่นหั้นตั่วแม่นเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
แม่นเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้พ่อผู้ใหญ่
สิแม่นหั้นตั่ว
สิแม่นหั่นตั่ว
บ่อยู่ตัวนี้
เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ฮะ
ตัวนำหาเบิดล่ะบ่
บ่แล้วยังบ่ฮอดเถียงบ่พ้อผู้ใดก็จะว่าบ่บอกเจ้านี่ข้อยคิดว่ามันสิขึ้นภูเดี๋ยวนี้
แล้วย่างย่างมาบ่
บ่แล้วย่างมาฮอดฮอดเถียงบ่
ย่างมาฮอดเถียงบ่พ้อผู้ใดก็ฟ้าวแล่นมาบอกเจ้าน่ะ
บ่แล้วย่างมาฮอดเถียงบ่พ้อผู้ใดก็ฟ้าวแล่นมาบอกเจ้านี่แหล้ว
ข้อยคิดว่ามันสิขึ้นภูเดี๋ยวนี้
ข้อยคิดว่ามันสิขึ้นภูเดี๋ยวนี้
ดูมันอยู่นำหมู่นี้บ่
ยังรอมังกรบ่ติ
แม่น
เออดีคือกันละบักเป่ามึงไปเฮือนอีตานไป
ย่างเลาะเบิ่งก่อนว่าติ
ย่างรอเบิ่งก่อนว่าติ เออดีคือกันหั่นละ บักเปา บักกึม
บักเปามึงไปเรือนอีตาลไป
บักเปามึงไปเฮือนอีตาลไป
อีตานไปเออแม่นได้ล่ะเนาะลืมคือพ่อไปไวๆไปไวๆกูอยากมันไปหาอีแสงดาวนะเดี๋ยวนี้นะ
เออแม่นได้ล่ะเนาะลืมคิดพ่อเว้ย
อันนี้บักเปา
อืม
ไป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 กูอยากมันไปหาอีแสงดาวนะเดี๋ยวนี้นะ
ไปไวๆไปไวๆกูย่านมันไปหาอีแสงดาวหั่นนะเดี๋ยวนี้นะ
เออไปไวๆไปไวๆปะกึมไปมึงกับกูไปย่างเขาได้บ้านไปฮอดคุ้มวัด
บักกึมมึงกับกูไปย่างเขาในบ้านไปทางคุ้มวัดพุ่น
ฮอดคุ้มวัดแล้วก็เลยไปหุ่นผู้ผีน้อยไป
แล้วก็เลยไปพุ่นผู้พี่น้อยปะ
แล้วก็เลยไปพุ่นผู้ผีน้อยปะ
ผีน้อยไปไปก็ไปตัวไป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 สักไป
มันหลุดเสือกโดนบ่ได้ ตัว
ก่อนหน้าที่ข่อยสิขึ้นมาข้าวเดียวว่ามันไปไล่งูสิงหัน มันก็นั่งคอหม้ออยู่แหม
ก็นานที่ข้อยซุข้อยสิขึ้นมาคราวเดียว
ก่อนหน้าที่หมู่ข่อยสิขึ้นมาคราวเดียว มันก็นั่งข้อหม้ออยู่แม้ตอนผู้ข่อยไล่งูสิงหั่น
นั่งคอหม้ออยู่แหมเผลอข้าวเดียวหันกลับมาบ่เห็นหรอวะนี่แหม
คราวเดียวหันกลับมาบ่เห็นแล้วบัดนี้
เผลอคราวเดียวหันกลับมาบ่เห็นแล้ววะนี่แหม
บ่เห็นหรอวะนี่แหมมันไปวัดไกลๆดอกไปขึ้นไปพี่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 ออกข้างหลังพี่ไป
มันไปบ่ทันได้ไกลดอกไปไป
มันไปบ่ทันได้ไกลดอกไปไปไปกึมไป
พี่พี่พี่ไปข้างหลังพี่
พี่พี่พี่ไปทางหลังพี่
แล้วก็เลยไปหุ่นผู้ผีน้อยไปดอกไปขึ้นไปพี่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 ออกข้างหลังพี่ไปตัวไปไปไป มึงถามผู้ใดแน่บางหันถามหลายคนอยู่อยู่ในบ้านนั่น
มึงถามผู้ใดแหน่บ่หั้น
มึงถามผู้ใดแน่ว่าหั่นนี่กึม
มีบ่ได้เห็นจักคนว่ามันสิไปทางไหนวะ
ห่วยมันสิไปทางไหนวะ
ห่วยมันสิไปทางใดวะ
สิมาจะบ่ทางผีแหมคันพาบ้านนี่บ่แม่นดอกกูว่าน่ะเนี่ยแล้วมันสิไปทางไหนสั่น
แน่มันสิไปทางไหนซั่น
แน่แล้วมันสิไปทางใดสั่น
ทงไปห้วยแคนบ่นะเดี๋ยวนี้นะมันอาจสิเป็นไปได้ก็ได้ย่างรอน้ำห้วยแคนขึ้นไปภูผีน้อยแล้วก็ย่างใส่ภูผาแดง
มันก็อาจสิเป็นไปได้
มันก็อาจสิเป็นไปได้ ย่างเลาะน้ำห้วยแค้นแล้วก็ออกไปภูผีน้อย ลัดขึ้นใส่ภูผาแดงพุ่น
ก็ย่างใส่ภูผาแดงแสดงว่าเขาต้องไปลัดอยู่ภูผีน้อยพุ่น
แล้วก็ย่างใส่ภูผาแดง
แล้วก็ย่างใส่ภูผาแดง แสดงว่าเขาต้องออกไปลัดอยู่ภูผีน้อยพุ่น
พุ่นปากห้วยสารพุ่นไปสั่นคือเฮาแล่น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 
ไปสั่นคือเฮาแล่นแล่นแล่น
ไปสั่นซุมเฮาแล่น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 มันสิบ่ทันมันเด้นี่
เอาไป เอาเลย
ไปสั่นแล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 ่นมันสิบ่ทันมันเด้นี่
อยู่ภูผีน้อยไปสั่นคือเฮาแล่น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 ไปตัวออกหน้าแม่มึง
มันไปหาอีแสงดาวพะนะเดี๋ยวนี้นะ
โอ้นี่มันก็เที่ยงบ่ายแล้วเด้นี่เสื้อไปฮอดภูผีน้อยก็สิบ่แปะคำพุ่นบ่บ่คำดอกบ่คำดอกว่าแต่ไปให้ทันมันน่ะนะ
บ่คำดอกบ่คำดอกว่าแต่ไปให้ทันมันหั้นนะ
บ่คำดอกบ่คำดอกว่าแต่ไปให้ทันมันหั่นนะ แล่นแล่นแล่น เอาอีกแล้ว
แล่นอีกแล้ว
แล่นอีกแล้ว
คันแล่นเอาก็สิบ่โดนเออเที่ยวไปผัดบ่คำดอกว่าแต่ไปให้ทันมันน่ะนะคันแล่นเอาก็สิบ่โดนเออเที่ยวไปผัดทางไปหน้าป่านนี้มันสิไปย่านอีหยัง
เออเที่ยวดูปานทางไปนาไปปานนี้มึงสิไปย้านอิหยัง
เออเที่ยวดูป่านทางไปหน้าป่านนี่มึงสิไปย่านอีหยัง ไปไปไป แล่นอีกแล้ว
ไปไว้คือไปไว้คันอยู่ในบ้านบ่มีผู้ใดเห็นก็แสดงว่ามันลงห้วยแค้นบ่ได้สั่น
ไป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 คันอยู่ในบ้านบ่มีผู้ใดเห็นก็แสดงว่ามันมันลงห้วยแคนพู้นล่ะซั้น
ไปไว้คือไปไว้ คันอยู่ในบ้านบ่มีไผเห็นแสดงว่ามันลงไปทางห้วยแค้นพุ่นละ